สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง SF Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับมอเตอร์โฮมสไตล์ใหม่ที่กำลังมาแรง และถือว่าเป็นการผสมผสานที่น่าทึ่งระหว่างรถกระบะสมรรถนะสูงและความสะดวกสบายของบ้านเคลื่อนที่ นั่นก็คือ Ford Ranger Motorhome Conversion 2026 รถกระบะออฟโรดที่ถูกดัดแปลงให้กลายเป็นมอเตอร์โฮมหรูสำหรับการเดินทางที่ไร้ขีดจำกัด หลายคนอาจคุ้นเคยกับ Ford Ranger ในฐานะรถกระบะที่แข็งแกร่งและเหมาะกับงานหนัก แต่ในปี 2026 นี้ Ford และบริษัทผู้เชี่ยวชาญด้านการดัดแปลงได้นำ Ranger มาพัฒนาใหม่ให้เป็น Motorhome Conversion ที่ตอบโจทย์ทั้งการผจญภัยและการใช้ชีวิตบนถนน โดยยังคงความแข็งแรงและสมรรถนะการลุยแบบออฟโรดเอาไว้ครบถ้วน เมื่อมองจากภายนอก Ranger Motorhome Conversion 2026 ยังคงเอกลักษณ์ความดุดันของกระบะ Ranger แต่เพิ่มเติมด้วยโมดูลบ้านเคลื่อนที่ที่ติดตั้งไว้ด้านหลัง ตัวโครงสร้างถูกออกแบบให้เข้ากับเส้นสายของตัวรถอย่างลงตัว สีตัวถังและการตกแต่งมีให้เลือกหลายแบบ แต่ที่โดดเด่นคือการใช้วัสดุที่เบาและแข็งแรง ทำให้รถยังคงคล่องตัวในการขับขี่แม้จะเพิ่มโมดูลมอเตอร์โฮมเข้ามา ก้าวเข้าสู่ภายในคุณจะสัมผัสได้ทันทีถึงการผสมผสานระหว่างความทันสมัยและความอบอุ่นขององค์การเป็นบ้านเคลื่อนที่ พื้นที่ภายในถูกออกแบบอย่างชาญฉลาด ทุกตารางนิ้วถูกใช้สอยอย่างมีประโยชน์ เฟอร์นิเจอร์ built-in ใช้วัสดุคุณภาพสูง เช่นไม้จริงเคลือบเงา และวัสดุสังเคราะห์น้ำหนักเบาที่ทนทาน ผนังด้านในตกแต่งด้วยโทนสีอบอุ่น พร้อมไฟ LED แบบ ambient ที่ให้บรรยากาศเหมือนอยู่บ้านจริง ๆ เริ่มจากโซนห้องนั่งเล่นด้านในจะมีเบาะนั่งที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นโต๊ะอาหารได้อย่างง่ายดาย เบาะเหล่านี้ยังสามารถพับลงเพื่อแปลงเป็นเตียงเสริมได้อีกด้วย ตรงกลางมีโต๊ะพับที่ซ่อนอยู่เวลาจะใช้งานก็แค่กางออกมาและเมื่อไม่ใช้ก็เก็บเพื่อให้พื้นที่กว้างขึ้น ถัดไปเป็นครัวขนาดกระทัดรัดที่ครบครัน มีเตาไฟฟ้า2หัวตู้เย็นขนาดกลางที่สามารถเก็บของได้เพียงพอสำหรับหลายวัน อ่างล้างจานสแตนเลสขนาดเล็กและลิ้นชักเก็บอุปกรณ์ครัวมากมาย ถึงแม้พื้นที่จะไม่ใหญ่มากแต่ก็ออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริงทุกอย่าง ในส่วนของห้องนอนถือว่าเป็นไฮไลท์ขององค์การดัดแปลง Ford Ranger คันนี้ห้องนอนหลักอยู่ด้านบนของโมดูลมอเตอร์โฮมซึ่งเป็นเตียงขนาด queen size พร้อมฟูกหนานุ่มรองรับสรีระอย่างดี หน้าต่างรอบๆสามารถเปิดเพื่อรับลมและแสงธรรมชาติได้ พร้อมมุ้งลวดป้องกันแมลงทำให้การนอนหลับบนถนนกลายเป็นประสบการณ์ที่สบายอย่างแท้จริง นอกจากนี้ยังมีเตียงเสริมที่สามารถแปลงมาจากเบาะนั่งในห้องนั่งเล่นด้านล่างทำให้เหมาะกับครอบครัวเล็กๆที่เดินทางพร้อมกัน 3-4 คนทุกเตียงถูกออกแบบมาให้รองรับการนอนจริง ไม่ใช่เพียงเตียงเสริมที่ไม่สบายเหมือนในรถบ้านบางรุ่น สิ่งที่หลายคนอยากรู้คือห้องน้ำสำหรับ Ford Ranger Motorhome Conversion 2026 นี้ได้ติดตั้งห้องน้ำขนาดกระทัดรัดไว้ด้านหลัง ตัวห้องน้ำแม้จะไม่ใหญ่แต่ครบครันด้วยสุขาเคมีแบบพกพา ฝักบัวพร้อมน้ำร้อนเย็นและอ่างล้างหน้าเล็กๆผนังด้านในใช้วัสดุกันน้ำทั้งหมดทำให้ใช้งานได้จริงโดยไม่ต้องพึ่งสถานที่ภายนอก ระบบถังน้ำสะอาดและถังน้ำเสียถูกแยกออกจากกันเพื่อความสะดวกและถูกสุขอนามัย ห้องคนขับก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของ Ford Ranger Motorhome Conversion เพราะยังคงพื้นฐานของ Ford Ranger รุ่นล่าสุดปี 2026 คอนโซลด้านหน้าถูกออกแบบให้ล้ำสมัย พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงเบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและทำความร้อน ตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามารถควบคุมทุกระบบได้โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน ระบบช่วยขับอัจฉริยะก็มีมาให้ครบ เช่น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Blind Spot Monitoring และระบบเบรกอัตโนมัติช่วยให้การขับขี่แม้ในสภาพถนนยากลำบากก็ยังรู้สึกมั่นใจ สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างคือสมรรถนะการขับขี่ Ford Ranger Motorhome Conversion 2026 ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบไฮบริดใหม่ ที่ให้กำลังขับเคลื่อนเพียงพอทั้งบนถนนดำและออฟโรด ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อช่วยให้คุณสามารถพารถบ้านคันนี้ไปยังจุดตั้งแคมป์ที่ยากจะเข้าถึงได้อย่างมั่นใจ แม้จะบรรทุกน้ำหนักจากโมดูลมอเตอร์โฮม แต่เครื่องยนต์และช่วงล่างก็ยังทำงานได้อย่างราบรื่น เรื่องการเก็บของ Ranger Motorhome Conversion 2026 ก็ไม่แพ้รถบ้านรุ่นใหญ่เพราะมีทั้งตู้เก็บของในห้องนั่งเล่น ช่องเก็บของใต้เบาะและพื้นที่ด้านหลังสำหรับอุปกรณ์แคมปิ้ง ทำให้การเดินทางหลายวันเต็มไปด้วยความสะดวก และถ้าพูดถึงการใช้ชีวิตจริงรุ่นนี้ยังมีออปชั่นเสริมอย่างกันสาดด้านข้างที่กางออกเป็นพื้นที่นั่งเล่นกลางแจ้ง เก้าอี้พับและโต๊ะพกพาที่ซ่อนอยู่ในตัวรถ พร้อมไฟส่องสว่างสำหรับเวลากลางคืน ทำให้คุณพร้อมสำหรับการตั้งแคมป์ได้ทุกที่ เมื่อรวมทุกองค์ประกอบแล้ว Ford Ranger Motorhome Conversion 2026 ไม่ได้เป็นเพียงการดัดแปลงรถกระบะธรรมดา แต่คือการยกระดับให้กลายเป็นบ้านเคลื่อนที่ที่พร้อมสำหรับการผจญภัย ทั้งความสะดวกสบาย ความปลอดภัยสมรรถนะและการออกแบบที่ลงตัว นี่คือรีวิวเต็มรูปแบบของ Ford Ranger Motorhome Conversion 2026 ถ้าคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์และมอเตอร์โฮมใหม่ๆจากช่อง SF Car Review แล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชมครับ